เรื่องราวต่างๆเป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BLACK ROOM channel สำหรับวันนี้เป็นเรื่องราวความหลอนซึ่งเกิดขึ้นภายในโรงเรียนแห่งหนึ่ง รายละเอียดต่างๆจะเป็นอย่างไรนั้น ติดตามรับชมได้เลยครับ ในชื่อเรื่องว่า โรงเรียนหลอน วิญญาณอาถรรพ์เรื่องก็มีอยู่ว่า เมื่อประมาณ2 ปีที่แล้ว ผมเรียนอยู่ที่โรงเรียนมัธยมแห่งหนึ่งในตัวจังหวัด ช่วงนั้นตรงกับช่วงแข่งขันกีฬาสีของโรงเรียน พวกลีดก็จะซ้อมอยู่จนมืดทุกวัน ตัวผมเองนั้นเป็นมือกลอง เลยจำเป็นต้องอยู่ซ้อมด้วย ในกลุ่มก็จะมีเด็กหลายๆรุ่นปะปนกันไป พอช่วงพักฟ้าเริ่มมืด พวกรุ่นพี่ก็จะชอบพาน้องๆมาจับกลุ่ม เล่าประสบการณ์สยองในโรงเรียนให้ได้ฟังกัน มีรุ่นพี่คนหนึ่งแกเล่าเรื่องผีในห้องนาฏศิลป์ ก่อนอื่นผมขออธิบายตำแหน่งของห้องก่อนนะครับ คือห้องนาฏศิลป์เนี่ยจะตั้งอยู่ในตึก2ชั้น ซึ่งตึกนี้จะมีลักษณะเป็นตึกล้อมรอบ4ด้าน ตรงกลางจะเป็นสนามปูนกับสวนหย่อมขนาดเล็ก มีทางเข้าออก4ทิศทาง รุ่นพี่เขาเล่าว่า มีครูท่านหนึ่งที่ต้องนั่งอยู่เคลียร์งานจนค่ำ ห้องของครูท่านนี้จะอยู่ติดกับห้องนาฏศิลป์ เวลาตอนนั้นน่าจะประมาณเกือบๆ3 ทุ่ม บนตึกไม่ได้มีใครอยู่แล้ว บรรยากาศเงียบมากๆ ไม่มีแม้แต่เสียงแมลง เสียงลม หรือเสียงใบไม้เลย ครูเล่าว่าระหว่างนั่งทำงานอยู่ ก็มักจะมองเห็นเหมือนมีอะไรไหวๆอยู่ที่หางตา แต่พอหันไปก็ไม่เจออะไร และบางทีจะได้ยินเสียงขิมดัง แว่วมาเบาๆ เหมือนใช้มือเพียงสัมผัส จนบ่อยครั้งเข้า ครูจึงเก็บของเดินออกจากห้องตรงไปที่ทางออกของตึก ซึ่งทางออกของตึกจะถูกปิดหมด เหลือเพียงประตูหน้าเพียงประตูเดียว ตอนครูกำลังเดินออกไป ครูได้ยินเสียงเท้าคนเดินตามหลังมาด้วย ด้วยความกลัว ครูจึงรีบเดินให้เร็วที่สุด ไม่เหลียวหลังมาดู พอไปถึงประตูทางออก ครูก็ได้หันกลับไปดูด้วยความสงสัย และสิ่งที่เห็นคือเงาผู้หญิงในชุดขาว ผมยาวปรกหน้า ยืนอยู่ไกลๆ ก่อนจะหายไปกับความมืด ครูได้เห็นอย่างนั้นก็ร้องกรี๊ดจนลั่นตึกจนยามต้องรีบวิ่งเข้ามาช่วย หลังจากนั้นครูท่านนั้นก็ได้ขอย้ายห้องทำงานกันเลยทีเดียว เรื่องที่รุ่นพี่เล่าทำเอาเด็กทุกคนกลัวหัวหดกันหมด โดยเฉพาะพวกมือกลองอย่างผมเพราะพวกผมต้องเอากลองไปเก็บที่ห้องเก็บเครื่องดนตรีซึ่งติดอยู่กับห้องนาฏศิลป์นั่นเอง ผมนั่งคิดถึงเรื่องเล่าอยู่ตลอดเวลา จนถึงเวลาเลิกซ้อมซึ่งวันนั้นก็เลิกค่อนข้างที่จะดึกประมาณ 3 ทุ่มได้พวกผมรีบขนกลองเพื่อจะไปเก็บก็ไปกันประมาณ 5-6 คนพอเดินไปถึงหน้าตึกเรื่องที่รุ่นพี่เล่าก็แวบเข้ามาในหัวอีกครั้ง แต่ผมก็พยายามข่มใจว่าคงไม่มีอะไรหรอก พวกผมก็เดินขึ้นตึกกันไปในตึกมืดมากๆมองไม่เห็นอะไร ผมถึงขั้นต้องใช้ไฟจากมือถือส่องนำทาง พอไปถึงก็รีบเก็บของกันแต่ไม่รู้ทำไม เหมือนมันมีอะไรดลใจให้ผมหันไปมองตรงช่องลมระหว่างตึก พอผมหันไปสิ่งที่ผมเห็นก็คือผู้หญิงใส่ชุดสีขาวก้มหน้าผมยาวรุงรังปิดหน้าปิดตา ผมรีบหันกลับมาแล้วตั้งสติแล้วบอกพวกเพื่อนๆมือกลองให้รีบวิ่งอย่างด่วน ตอนนั้นพวกผมวิ่งหน้าตั้งกันออกมาสุดชีวิตเลยครับผมจำได้ว่าผมน่าจะอยู่คนรองสุดท้ายเพราะมีเสียงเพื่อนอีกคนวิ่งอยู่ข้างหลังผม และด้วยความอยากรู้อยากเห็นผมตัดสินใจหันหลังกลับไปส่องไฟดู เท่านั้นแหละครับผมถึงได้รู้ว่าผมเนี่ยแหละอยู่คนสุดท้ายเพราะสิ่งที่เห็นมันไม่ใช่เพื่อนผมที่วิ่งตามมาแต่กลับเป็นผู้หญิงคนนั้นที่อยู่ในท่าก้มตัวและกำลังวิ่งเข้ามาหาผมด้วยความเร็ว จังหวะนั้นผมสติแตกล้มทรุดลงไปกองกับพื้นจนมีรุ่นพี่วิ่งกลับมาช่วยหิ้วปีกผมออกไป พอไปถึงหน้าโรงเรียนผมไม่พูดกับใครนั่งวินมอเตอร์ไซค์กลับบ้านในทันที รุ่งเช้าผมไปเล่าให้ทุกคนที่ไปเก็บกลองฟัง ปรากฏว่าเมื่อคืนทุกคนก็เห็นเหมือนกันทั้งหมด แต่เลือกที่จะเงียบไว้ พวกผมเล่ากันไปก็ขนลุกกันไป เขาว่ากันว่าเป็นผีเจ้าที่ของที่นี่ครับ และหลังจากวันนั้นพวกผมก็จุดธูปไหว้บูชาศาลในโรงเรียนตลอดไม่ขาด จากนั้นมาผมก็ยังไม่เคยเจออะไรอีกเลย จบกันไปกับอีกหนึ่งความสยองที่เกิดขึ้นภายในโรงเรียนแห่งหนึ่งและยังคงเป็นปริศนาที่ยังหาข้อพิสูจน์ไม่ได้มาจนถึงปัจจุบัน ฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง BLACK ROOM ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สำหรับวันนี้กราบสวัสดีครับ